อยู่ๆพวงกุญแจของเขาก็ดันไปติดกับถุงน่องของสาวแว่นซะงั้น เธอก็รีบด่าทันที นายบ้าไปแล้วหรือไง นายลวนลามฉันเหรอ เขารีบขอโทษใหญ่เลย ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ กุญแจมันไปเกี่ยวตรงนั้นเอง สาวแว่นถึงกับรีบเดินหนีไปเลย เขาได้แต่คิดในใจ ใหญ่แว่นนี่โหดชะมัดเลย ฉันเหนื่อยใจจริงๆ แล้วเขาก็เห็นว่าเธอลืมโทรศัพท์เอาไว้อีก ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย พอเขาจะไปหาเธอ เธอก็ไม่อยู่แถวนั้นแล้ว งั้นฉันก็ถือว่าโชคดีละกัน แต่จะเอาไปเลยก็ทำไม่ลง เขาก็เลยยืนรอตรงนี้ตั้งสองชั่วโมง ทำไมกันนะ ทำไมเราต้องคิดถึงแต่ยายแว่นคนนั้นด้วย ระหว่างที่รอ เผื่อว่าเธอจะกลับมา เขาก็ลองเดารหัสเล่นๆ แต่อยู่ๆ เธอก็ตะโกนบอกว่ารหัสคือศูนย์หกตัว เขาก็รีบบอก ผมบอกเลยนะ คุณนี่โชคดีมากที่มาเจอผม ถ้าเป็นคนอื่น โทรศัพท์คุณคงโดนขโมยไปนานแล้ว เธอก็ถาม งั้นฉันต้องขอบคุณคุณด้วยสินะ เมื่อกี้คุณยังเดารหัสอยู่เลย ถ้าเปิดได้ก็คงเอาไปแล้วแน่ๆ เอาโทรศัพท์ฉันคืนมาเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ยอมคืน ฉันจะตะโกนว่าคุณลวนลาม แล้วอยู่ๆ เธอก็ตะโกนทันที เขาถึงกับไปไม่ถูกเลย เอาคืนให้ก็ได้ เอาไปเลย เธอนี่มันโหดจริงๆ ฉันจะไปธุระต่อแล้ว แต่อยู่ๆ เธอก็จับมือเขาแล้วบอก นายไปกับฉันเถอะ